ที่เขาน่าจะขับใหม่แล้วเราจะบอกเขาเขางงว่าใครโอนตังมาให้ก่อนใครยังไม่โอนตังเราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปรับมาก่อนเดี๋ยวดูบอกว่าใครไปส่งใครก่อนเพิ่งไปวิ่งมาแรกเหรอ
เมื่อวานนี้ได้ ได้หนึ่งหรือสองออเดอร์นี่แหละ งงก็เลยเข้าบ้านไปดูคลิป นอนดูคลิปแล้วออกมาใหม่
อ๋อ ดูตรงนี้นะคะเป็นหลักเก้าเก้าสี่หนึ่งแล้วก็อันนี้สองสามเก้าเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะส่งลูกค้าผิดอันนี้ลองถ่ายรูปอ่ะ
ครับ อย่างนี้ได้ไหมได้ยัง
จริงๆถ้าหนูถ้าหนูถ่ายหนูจะถ่ายให้เห็นโลโก้โลโก้แก๊ปอย่างเงี้ยแล้วก็ยกยกออเดอร์ขึ้นมาให้มันเห็นอ่ะประมาณนี้ค่ะมันจะให้ถ่ายสองรอบเพราะว่ามันออเดอร์
เออ เอออย่างนี้ เออตกลง
สองอัน ใช่ใช่ใช่
ตกลงบันทึก
นี้เราจะให้ดาวหรือไม่ให้ดาวก็ได้ถ้าเกิดว่าเราให้เราก็จะมีโอกาสแบบว่ามารับร้านเดิมก่อนจะส่งอ่ะกดดูแชทก่อนก็ได้ค่ะว่าเป็นลูกค้าคนไหนแสดงว่าคนเนี้ยยังยังไม่ได้จ่ายตังค์เราเพราะว่าแชทมันยังไม่ขึ้นถ้าเกิดว่าจะคุยกับลูกค้ากดตรงนี้เข้าไปทางเราจะไปส่งคนนี้ก่อนถ้าจะดูว่าจะไปส่งจุดไหนก่อนคือกดข้างบนจุดส่งเนี่ยค่ะมันจะขึ้นหนึ่งสองสามสี่
ครับ ครับ อืม อ๋อมันจะเรียงให้
ใช่คุณลินดายังไม่จ่ายตังค์แต่ว่าคนเนี้ยจ่ายตังค์แล้วแล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาเขายังไม่โอนตังมาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดจบงานก็ได้เพราะบางทีลูกค้าก็ลืม
ครับ คนเนี้ยเหรอ
ใช่แต่ว่าคนนี้โอนแล้ว
โอนแล้ว
ถ้าถ้าเช็คเช็คในโทรศัพท์มันเข้าแล้วก็โอเคค่ะก็ตกลงกับลูกค้าแล้วก็ส่ง
โอ้ขนาดนี้ยังไม่เข้าเหรอ
เออเผื่อป้องกันนะคะ
เผื่ออ๋อ
ใช่ป้องกันป้องกัน
เคยมีไหม
ก็ก็เคยมีแบบหลอกว่าโอนแล้วแต่ยังไม่ได้โอน
<laughs> เหรอ อย่างนี้เขาไม่รอไม่รีบเหรอ
อ่ะไม่เป็นไรค่ะหนูหนู
ผมเมื่อกี้นี่มันเขาโทรว่าผม
<laughs> หนูซิ่งหนูซิ่ง
ผมเมื่อกี้เนี่ย ได้ออเดอร์หนึ่งตรงนู้นอ่ะ ผมก็งงๆอยู่อย่างนี้เนี่ยโทรตามบอกว่าโอ
เรา
late เป็นชั่วโมงแล้วอ่ะ
อ๋อเราเราโทรบอกลูกค้าก็ได้เออขอโทษทีครับพอดีเพิ่งขับใหม่อะไรเงี้ยอาจจะแบบงงๆนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
ผมก็ว่างั้น
บอกไปเลยค่ะไม่เป็นไร <laughs> มีปัญหาอะไรก็ส่งข้อความเข้ากลุ่มแก๊ปในอุดรก็ได้เขาช่วยกันอยู่แล้วค่ะรถเสียรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปแล้วนะคะดีค่ะ
เหรอ ขอบคุณครับสวัสดีครับ